ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและท่านองค์กรปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีที่ร่วมดำเนินการก็ขอทุกท่านนะครับสวมอุปกรณ์ความปลอดภัยอาทิเช่น
มา ดูแลประเทศกำลังพัฒนาอย่างพวกเราในรูปของการให้ทุน
กันเพื่อเราเพื่อโลกขอเชิญชมครับ
ขับไล่ความมืดมิดคืนความสว่างใสเติมความสุข แผนงานเศรษฐกิจฐานราก แผนงานพัฒนาเมือง
หลักคิดของบพทเป็นหลักคิดเชิงการวาง positioning นะครับแล้วก็การจัดตั้งองค์กรเลยคือเราเป็น
กลไกความร่วมมือใน process ต่างๆขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้วเราจะคุยเรื่องของ MOU ก็เรียนปรึกษาท่านอาจารย์กิติว่ากับทางที่เรียกว่านี่เราลงมาทำงานแล้วนะครับแล้วเราก็จะเคลื่อนกันนะครับ
เรื่องการลงทุนพืชพลังงานนะครับแล้วก็การพัฒนาพื้นที่ นะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของวันนี้นะครับ ก็ อันนี้ ESG เมื่อกี้ดูในคลิปไปแล้วนะครับเล่าสั้นๆอีกครั้งก็คือ ESG ต่อไปเนี่ยล้ำเมื่อกี้ที่อาจารย์กิติพูดไปนะครับโลกนี้เป็นโลกของความเหลื่อมล้ำทั้งด้าน รายได้ความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี
ที่จะเริ่มต้นถึงแม้เป็นจุดหนึ่งของจังหวัดเรานะครับ ก็ในนามของ <coughs> จังหวัดสระบุรีนะครับผม แล้วก็ทางหัวหน้าส่วนราชการซึ่งวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับท่านเกษตรจังหวัดท่านคลังจังหวัดท่านทสจนะครับทางท้องถิ่น ทางท่านนายอำเภอนะครับก็จะ ช่วยในการประสานงานอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะนำไป ขยายผลนะครับซึ่งคุยกับทางอาจารย์ว่า ในรอบต่อไปเนี่ยผมอาจจะ
ที่เราได้ทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อปี 61 ผมมีโอกาสเป็นประธานกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความโดด
สำหรับทีมที่2นะครับในลำดับต่อไปครับที่มา เป็นตัวแทนร่วมแถลงข่าวช็อตที่3นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับทางผู้นำท้องถิ่นตำบลบ้านป่า